สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็น weekly reading นะคะ ก็ทำนายตั้งแต่วันที่ 22 นะคะ จนถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ 2562 นี้นะ ก็สำหรับชาวธาตุลมนะคะ Gemini Libra Aquarius นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ Before Tarot นะคะ Rider Waite แล้วก็ After Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะที่ Before Tarot กันก่อนนะคะ จะเน้นไปเรื่องของ Love and Spirituality เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถบุ๊กกันเข้ามาได้นะคะ อาจจะอันนี้เป็นการดูทั่วไปก็อาจจะมีตรงนะคะ บางส่วนหรือว่าตรงกับบางท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย Eight of Pentacles Five of Wands นะคะ ในเรื่องของการที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการที่จะแบบ กระทบกระทั่งกันบ้างนะคะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยก็ในเรื่องความรักเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนแต่ว่าอาจจะมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยนะคะทีนี้ตัวเราเองเนี่ยเราก็อยากที่จะโฟกัสในสิ่งที่เป็นในเรื่องของตัวเราเองนะคะกับคนรักมากกว่านะคะแล้วก็สำหรับบางคนรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะในเรื่องของ การที่เรารู้สึกว่ามีความรักน่ะนะคะอยากจะเอาเวลาเนี่ยมาอยู่กับตัวเองนะคะหรือว่า ให้ความสำคัญในเรื่องของงานมากกว่าเพราะรู้สึกว่าเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ล้านะคะกับการที่ต้องเผชิญนะคะกับคนหลายๆแบบหรือว่าต้องไปเจอกับคนหลายๆสไตล์อะที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องมีการปรับตัวนะคะโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าการปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากด้วยสำหรับเรานะคะ โอเคนะคะ Queen of Pentacles The Hanged Man Knight of Pentacles ใต้ไพ่นะ The Chariot The Chariot นะคะคือการที่เรามีความรู้สึกว่า ในเรื่องของการที่เราจะมุ่งไปถึงเป้าหมายเนี่ยเรากล้าที่จะลุยไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรแค่ไหนนะคะใจเนี่ยพร้อมแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องเจออะไรอะแต่เนี่ยเตรียมขึ้นรถนะคะแล้วก็เตรียมลุยแล้วล่ะนะคะ ขอขยับนิดนึงนะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ ความคิดของเราเนี่ยนะคะบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการความมั่นคงแต่เราก็ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะความรักเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เราจะกล้าที่จะวางใจหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนี่ยเหมือนสิ่งที่เราเคยเจอมาก่อนหน้านี้มันทำให้เราต้องคิดในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็มองความรักในมุมที่เราอาจจะไม่เคยมองเห็น เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเจอประสบการณ์ต่างๆนะที่ทำให้ เริ่มมีความกลัวในเรื่องของความรัก หรือว่าเริ่มมีความระแวงในเรื่องของความรัก หรือว่ารู้สึกว่าบางครั้งเราอยากจะไปโฟกัสอย่างอื่นก็จะดีกว่านะคะตะกี้ที่เราดูกันไป Eight of Pentacles นะคะ มีเรื่องเงินเห็นเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางครั้งในเรื่องของความรู้สึกของเราเนี่ย เราอาจจะอยากที่จะเจอสิ่งที่ความรักที่มั่นคงนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่สามารถที่จะพากันไปเนี่ยสู่ความมั่นคงนะคะ เป็นรักที่สามารถที่จะเกื้อกูล แล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ สามารถที่จะช่วย support ซึ่งกันและกันได้ นะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ก็ไพ่ชุดนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะคะ ก็คุณกรณ์เนี่ยได้ให้ไพ่ชุดนี้มานะคะ เป็น Universal Waite นะคะ Tarot Deck นะคะ ชุดนี้นะเดี๋ยว <laughs> ดีๆก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่ง คุณกรณ์เนี่ยก็ มีเปิด Facebook Fanpage ด้วยนะคะ เป็น Love Mentor ด้วย ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ เราจะเขียนลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ โดยอนาคตเนี่ยบางครั้งใจเราอยากจะเจอคนที่ใช่นะคะสำหรับชาวธาตุลมอ่ะเหมือนกับถ้าพอเราเจอเนี่ยเราก็อยากที่จะมั่นคงเนี่ยเพราะว่า Knight of Pentacles เนี่ยคือสิ่งที่เราคิดแล้วก็สิ่งที่เราอยากที่จะเจอในอนาคตนะคะTwo of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยจิตใจเราเนี่ยบางครั้งเราอยากที่จะเจอคนที่ใช่เนาะนะคะ นอกจากความมั่นคงแล้วเนี่ยยังเป็นความรู้สึกที่ เราอยากจะถูกรักแล้วก็ เขาเรียกว่าได้รับความรักอะนะคะ กับสิ่งที่เราให้เขาไปเนี่ยเราอยากได้คืนด้วยเราอยากได้ความรักแบบนั้น ความรักที่ Two of Cups เนี่ยหมายถึงยังไง ความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ ความรักที่ มีความตรงกันข้ามอย่างเช่นหยินหยางอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบมาปรับนะคะ มาจูนกันได้นะด้วยการแชร์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็การเข้าใจในความแตกต่างนะคะ แล้วก็เหมือนกับมองไปในทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันอะถึงแม้ว่าจะมีลักษณะหรือว่าบุคลิกนะคะ ที่แตกต่างกันไป แต่ก็สามารถที่จะหาความลงตัวได้ ส่วน Five of Cups เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยเสียใจอยู่กับสิ่งที่เราสูญเสีย จนเราลืมมองสองถ้วยที่อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็สองถ้วยที่เราจะเจอ ต่อไปในอนาคตนะ บางครั้งมันเหมือนกับเราจมอยู่ในกับอดีตเนาะ แล้วก็หยุดคิดในเรื่องของอดีตเนี่ยไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้เรายังมีความเสียใจอยู่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย Two of Cups เนี่ยก็รอเราอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของความคิดอะแล้วก็ mindset ของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Justice The Emperor Death ไพ่ที่อยู่ข้างล่างนะ The Sun เนี่ย ในส่วนของพลังของเราเนี่ยเราก็จะได้รับแสงสว่างนะคะแล้วก็มองเห็นความรักในทิศทางที่มันเปลี่ยนแปลงออกไปเพราะว่าเนี่ยในความคิดของเราเริ่มมีความเข้าใจในเรื่องของความรักที่มันต่างออกไปจากเดิมนะคะแล้วก็ เหมือนพยายามตัวเราเองเนี่ยพยายามที่จะ control ควบคุมสิ่งต่างๆซึ่งเราก็สามารถทำได้แล้วเราพร้อมที่จะจบกับความรักที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็เราต้องการที่มันเป็น real deal อ่ะคือ ความสัมพันธ์ที่มันจริงอ่ะความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนอ่ะเพราะเราตัดสินใจแล้วนะคะกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะนะคะว่าเราเนี่ยไม่อยากที่จะไปเจออะไรที่มันกังวลหรือว่ากลัวนะคะที่จะต้องเอ๊ะความรักมันไม่ชัดเจนเอ๊ะความรักมันไม่มั่นคงนะคะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่านะคะแล้วก็ ในเรื่องของการ control ควบคุมอย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะเข้าไปนะคะเพราะว่า The Hanged Man นะคะแล้วก็ The Emperor เหมือนกับว่าสิ่งที่เรามองอะในมุมต่างไปจากเดิมก็คือว่าแต่เดิมเราอาจจะปล่อยให้สิ่งต่างๆเนี่ยมัน flow ไปตามธรรมชาติแต่ว่าตอนนี้เหมือนมองว่าเอ้ยบางอย่างเราก็สามารถที่จะเข้าไปควบคุมได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกของเราบางครั้งเราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของเราได้แต่ว่าการกระทำหรือว่า เป้าหมายของเราเนี่ยเราสามารถที่จะแบบตั้งเป้าได้นะคะแล้วก็มองเห็นภาพในเรื่องของความรักเนี่ยชัดเจนขึ้นได้แล้วก็สามารถที่จะพอกำหนดทิศทางในเรื่องของความรักได้บ้างในส่วนที่เราพอกำหนดได้แล้วก็ควบคุมได้แต่ถ้าบางส่วนที่เราควบคุมไม่ได้เรารู้สึกว่าไม่ใช่เราก็จะปล่อยออกไปนะคะก็จะจบนะคะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่เนี่ย คือหันไปคนละด้านเลยเห็นไหมคะคือเราจะจบอะกับสิ่งที่มันเป็นในอดีตอะแล้วก็จบกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะสามารถพัฒนาได้อะก็ยอมที่จะจบนะคะ เดี๋ยวเรามาดู after tarot กันนะ Three of Pentacles นะคะแล้วก็ Seven of Cups นะคะบางครั้งเนี่ยเราพยายามที่จะ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์เนาะแล้วก็พยายามทำความสัมพันธ์เนี่ยให้มันไปได้ด้วยดีอะนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวแต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยมันประกอบไปด้วยคนอื่นด้วยคนที่เรารักด้วยและในบางคู่บางความสัมพันธ์เนี่ยก็คือจะมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกำหนดให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้คนเดียวเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีสิ่งต่างๆหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือถ้าเกิดว่าเราทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วในแบบของเรา มันก็คือสิ่งที่ เราก็ควรจะต้องภูมิใจในตัวของเราเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เราอยู่กับความจริงนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไปต่อได้นะคะ ถ้าเกิดเราอยู่ในสิ่งที่เราคิดหรือว่าจินตนาการเนี่ย บางครั้งเรามีความสุขเฉพาะสิ่งที่เราคิดเนาะ แต่ว่าพอเรามาเจอความจริงแล้ว เอ๊ะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก มันไม่แมทช์อะมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้อะในความเป็นจริงอะนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเสียใจแล้วก็ทุกข์ได้ แต่ว่าความจริงเนี่ยมันก็ยังสวยงามเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียใจก็ตาม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของอนาคต The World นะคะ ขอดูไพ่นิดนึงนะว่าเห็นชัดไหม ขยับนิดนึงนะคะ โอเค The World นะคะ The Tower เนี่ยสังเกตว่าจะมีไพ่ Major Arcana ขึ้นเยอะนะ ชาวธาตุลม Four of Swords นะคะ ใต้ไพ่นะ Eight of Cups นะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องห่างออกไปนะคะ คือบางครั้งเรามาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะว่าเนี่ย Eight of Cups แล้วก็The Death เนี่ยขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเราพร้อมที่จะจบนะคะ เราพยายามแต่ว่ามันไม่สำเร็จ เราพยายามแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยไม่อยากไปต่อนะคะ อยากจะเดินไปในทิศทางที่เรารู้สึกว่ามีความหวังมากกว่านี้นะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดหรือตามที่เราหวังนะคะ แล้วเรารู้สึกเสียใจ แล้วก็เหมือนพร้อมที่จะเดินออก พร้อมที่จะตัดใจอะตัวเราเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะ บางคนเนี่ยก็มีการตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะจบในเรื่องของความรักหรือเราจะทำยังไงกับเรื่องความรักนะคะ ทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าพอมาจุดหนึ่งที่เราตัดสินใจแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับโล่งอะนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ มันเหมือนอดีตอะมันทำให้เรารู้ว่าความมั่นคงเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเราต้องการอะไร หรือว่าความรักที่เราต้องการเนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะความมั่นคงในเรื่องของความรักที่เราต้องการมันคืออะไร แล้วเราก็ตัดสินใจนะคะ แล้วก็ บางคนก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่า The Tower ขึ้นด้วยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเนี่ยเราขอในความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แล้วก็ทำให้เรามีความสุขดีกว่า แล้วก็ยอมเดินออกนะคะ มองไปยังแสงสว่างนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยจะดีกว่านะคะ นะ ทีนี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยบางครั้งพอเราเจอเรื่องอะไรมากมากมายนะคะ แล้วก็ที่ทำให้เราเสียใจเนี่ยบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าอยากจะพักนะคะ แล้วก็อยากจะหยุดในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ energy บางอย่าง หรือว่า คล้ายๆกับว่าปลดปล่อยสิ่งที่มันเป็น negative ออกไป สิ่งที่มันเป็นแง่ลบออกไปนะคะ มันเหมือนกับเราเนี่ยได้เข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ทบทวนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าอะไรที่มันพื้นฐานไม่ดีก็จะออกไปนะแต่เราอะมองในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเรามองในความรักที่มันแตกต่างออกไปแล้วนะคะ เรามองว่าเอ้ยก็เพราะว่ามันไม่ happy ไง ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดินต่อนะคะ เราพยายามควบคุมแล้วก็ control นะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เพื่อที่ให้เราเนี่ยได้เจอความสุขนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะหาความรักที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ใช่แบบเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเสียใจ จนทนไม่ไหวจนต้องออกไปนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็ถึงจุดที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วบางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเกิดรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงฉับพลันเลยอะแล้วก็พยายาม control ควบคุมสถานการณ์นั้นก็ยอมพร้อมที่จะบอกเลิก ยอมพร้อมที่จะเดินออกไปจากชีวิตความรักที่เรามีอยู่ที่มันไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า The Tower เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขา force มา แต่ว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันจะไม่มีทางเลยที่ Tower จะทำร้ายอะไรเราได้นะคะ เพราะว่าพื้นฐานดีอะนะคะ พื้นฐานความรักดีอะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะมาช่วยนะคะ ช่วยที่จะแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้มันเป็นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ใช่สำหรับเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่บางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราพร้อมรับ แล้วก็เป็นอะไรที่เราเนี่ยคิดด้วยตัวเราเองนะคะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ บางคนบอกว่าเอ้ยเป็นที่เขาหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ตัวเรายอมที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็คือตัดสินใจอะแล้วยอมที่จะเดินออกไปเพื่อที่จะเจอกับ real deal นะคะ เนี่ย คนที่ใช่ คนที่สามารถที่จะให้อนาคตนะคะ ที่มันมีความมั่นคงแล้วก็ชัดเจนนะคะ ที่จะให้แสงสว่างกับเราเนี่ยนะคะ สู้ไม่ถอยอ่ะ คือพร้อมที่จะเผชิญอ่ะ ไม่รู้แหละว่าจะยังไงต่อไปอ่ะ แต่ตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ว่าเรา จะทำยังไงในเรื่องของความรักในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ชาวธาตุลมในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ